ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอ ติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนอาตมาได้บรรยายเรื่อง ธรรมะในหัวข้อชราปิทุกขานะแม้ความ แก่ก็เป็นทุกข์นะ ก่อนที่ญาติโยมจะฟัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์เนี่ย ที่จริงตรงนี้นะในทุกขอริยสัจเนี่ย พยาธิทุกขาเนี่ย รู้สึกจะไม่มีนะโยมนะจะมีความเกิดความแก่ความตายความโศกพิไรรำพันความทุกข์เลย เพราะว่าความเจ็บ พยาธินี้จะมาอยู่ในกลุ่มของ ทุกขะจะมีทุกขะโทมนัสแล้วก็ อุปายาสนะ ในพยาธิเนี่ย ท่านจะไปอธิบายไว้ในบทว่าคำว่าทุกข์เลยคำว่าทุกข์กายทุกข์กายที่เกิดจาก พยาธิ ต่างๆโยม ตรงนี้ โยมฟัง ข้อความตอนสุดท้าย ของชราปิทุกขานะโยมนะคือ ความแก่ก็เป็นทุกข์เนี่ย จึงอยู่อัตภาพของคนชราแล้วย่อมทุรพลนะ เหมือนเกวียนเก่าคร่ำคร่าเมื่อเขาพยายามเพื่อจะยืนหรือเดินหรือนั่งย่อมเกิดทุกข์ทางกายอย่างรุนแรง เมื่อบุตรและภริยาไม่คอยสนใจเหมือนแต่ก่อนก็เกิดโทมนัสนะเสียใจที่ลูกไม่ดูแล พึงทราบ ชราเป็นทุกข์โดยความเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ทั้งสองด้วยประการฉะนี้ อีกอย่างหนึ่งท่านประพันธ์เป็นคาถาไว้ว่าอนึ่งสัตว์ย่อมถึงทุกข์ใด ทั้งทางกายและทางใจเพราะความที่อวัยวะหย่อนยาน เพราะความพิการแห่งอินทรีย์ เพราะความวินาศแห่งความหนุ่มสาว เพราะกำลังถูกบั่นทอนเพราะปราศจาก คุณมีสติ เป็นต้น และบุตรภรรยาของตนก็ไม่เลื่อมใสคือลูกๆไม่เคยดูแลนะไม่ค่อยมาดูแลว่างั้นเถอะ และ ถึงความเป็นคนพาลอย่างยิ่ง ทุกข์ทั้งหมดนี้มีชราเป็นเหตุเพราะฉะนั้นชราจึงเป็นทุกข์แล อย่าเกิดมาเลยโยมนะเกิดมาแล้วก็ต้องมาแก่เป็นทุกข์อย่างนี้นะ บางทีทุกข์กายเพราะว่าลุกยืนเดินนั่งนอนไม่ไหว ทุกข์ใจเพราะว่าลูกหลานไม่ค่อยดูแลเนี่ยก็เป็นโทษของการเกิดมาไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะโยมโทษตัวเอง โทษขันธ์ห้าที่เกิดมาในวัฏฏะเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างนี้ ต่อมาว่าด้วยนิเทศมรณะโดยสมมุติ โดยสมมุติก็คือว่า สัตว์ตายนะที่จริงคือรูปเกิดดับ นามเกิดดับนะโยม นะ จริงอยู่ว่าโดยปรมัตถ์ขันธ์ทั้งหลายเท่านั้นย่อมแตกไป ขึ้นชื่อว่าสัตว์ไรๆย่อมตายหามีไม่ โดยปรมัตถ์เนี่ยคือรูปเกิดดับนามเกิดดับไม่ใช่สัตว์ตายโยม แต่เมื่อขันธ์ทั้งหลายกำลังแตก ย่อมมีโวหารว่าสัตว์ เห็นไหม เนี่ยเหมือนพวกเราว่าสัตว์คนนี้ตายที่จริงขันธ์แตกทำลายนะไม่ใช่สัตว์ตายนะ ย่อมมีโวหารว่าสัตว์ กำลังตาย เมื่อขันธ์แตกแล้วก็มีโวหารว่าสัตว์ตายแล้วก็ในอธิการนี้ความแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย ด้วยอำนาจจตุโวการภพ ภพที่มีขันธ์สี่ และปัญจโวการภพภพที่มีขันธ์ห้า ภพที่มีขันธ์สี่ก็คืออรูปภูมิสี่ชั้นโยมนะอากาสานัญจายตนะถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ปัญจโวการภพก็คือพวกสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมนุษย์แล้วก็ เทวดาพรหมนะเป็นภพภูมิที่มีขันธ์ห้าโยม ความทอดทิ้งซากศพ ด้วยอำนาจเอกโวการภพอันนี้คือว่า พรหมลูกฟักโยมก็ต้องตายเหมือนกันแม้จะมีขันธ์เดียวนะเอกะโวการภพเนี่ย ภพที่มีขันธ์เดียวมีรูปขันธ์อย่างเดียวก็ต้องตายเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งความแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยอำนาจ ขันธ์สี่พึงทราบความทอดทิ้งซากศพไว้ ด้วยอำนาจบททั้งสองที่เหลือ อันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดนะโยมแต่อาตมาจะไม่เน้นอธิบายตรงนี้โยม คือการทิ้งซากศพนี่จะมีเฉพาะใน หมู่ของพวกมนุษย์ที่มีรูปร่างกายที่หยาบหรือว่าสัตว์เดรัจฉานที่มีรูปร่างกายที่หยาบ แล้วก็เทวดาบางกลุ่มเช่นพวกยักษ์พวกอะไรเนี่ยเวลาตายท่านบอกว่าจะทิ้งซากศพไว้เป็นซากตั๊กแตนบ้าง ซาก แมลงป่องแมลงปอบ้างอะไรอย่างนี้นะท่านจะกล่าวไว้ว่าพวกสัตว์ พวกเทวดาบางจำพวกเนี่ยพวกยักษ์เนี่ยเวลาตายแล้วจะทิ้งซากศพไว้เป็นซากของตั๊กแตนเป็นต้นนะ อันนี้คือความตายที่ว่าทิ้งซากศพโยมแต่พวกพรหมไม่ทิ้งซากศพหรอก เทวดาชั้นสูงเทวดาโดยมากก็ไม่ทิ้งซากศพ สัตว์นรก เปรตอสุรกายก็ไม่ทิ้งซากศพเพราะว่าพวกนี้เป็นโอปปาติกะกำเนิดเป็นอธิสมานกายเป็นปรกาย แต่ว่าต้องการเน้นความขาด แห่งอินทรีย์นะความตายในภพนั้นๆโยมบทว่าชีวิต ตินริยะ ชีวิตินริยสะ อุปัชเฉโทความขาดแห่งชีวิตตินทรีย์คือจิตดับนะโยมนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงขึ้น ทรงแสดงว่าขึ้นชื่อว่าความตายของขันธ์ที่เนื่องด้วยอินทรีย์เท่านั้น มีอยู่ขึ้นชื่อว่าความตายของขันธ์ ไม่เนื่องด้วยอินทรีย์หามีไม่ แต่คำว่าข้าวกล้าตายต้นไม้ตายนี้เป็นเพียงโวหารเท่านั้น แต่เมื่อว่าโดยอรรถแล้วคำพูดเช่นนี้ย่อมแสดงถึงความที่สรรพสิ่งทั้งหลายมีข้าวกล้าเป็นต้นเป็นของเสื่อมสิ้นไปนั่นเอง ที่จริงตรงนี้ท่านจะพูดถึงว่า คำว่าความตายในที่นี้หมายถึงความตายของสัตว์ที่มีชีวิตนะ อะไรที่ไม่มีชีวิตจะไม่ชื่อว่าตายในที่นี้โยมได้เพียงแค่โวหารเท่านั้นคือต้นไม้ตายเนี่ยได้เพียงแค่โวหาร แต่จริงๆแล้วหมายเอาสัตว์ที่มีชีวิตตายที่เรียกว่า มรณัมปีทุกขังเนี่ยแม้ความตายก็เป็นทุกข์ ท่านบอกว่าความตายเนี่ย จะมีอยู่3อย่างคือคณิกะมรณะตายทุกขณะเลย สมมุติมรณะตายโดยสมมุติ สมุเฉทมรณะตายโดยเด็ดขาดนะ ตายทุกขณะหมายถึงรูปนามเกิดดับรูปนามเกิดดับทุกขณะทุกขณะทุกขณะ ที่ละเอียดเหมือนไฟ กระพริบที่เกิดดับเกิดดับ ความเปลี่ยนแปลงว่างั้นแต่โยมความเปลี่ยนแปลงหรือว่า ซูเปอร์สตริง <laughs> ไม่ทราบอาตมาพูดถูกหรือเปล่านะโยมนะ ที่ว่า ความเคลื่อนไหวนะโยมความเคลื่อนไหว ของ สสารและพลังงานที่มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะขยับเขยื้อนอยู่เสมอนะโยมนะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าคณิกะ มรณะความตายชั่วขณะคือจิตเกิดชั่วขณะเวทนาเกิดชั่วขณะ สัญญาสังขารวิญญาณนี่เกิดดับเกิดดับชั่วขณะอันนี้เรียกว่าคณิกะมรณะ สมมุติมรณะหมายถึงคนใดคนหนึ่งตายในชาติหนึ่งหนึ่งเรียกว่าสมมุติมรณะแล้วก็สมุจเฉทมรณะเนี่ย หมายถึงว่า พระ อรหันต์ พระอรหันต์ที่นิพพานแล้วคือตายแล้ว ไม่ถือปฏิสนธิในภพภูมิใหม่เรียกว่าสมุจเฉมรณะคือตายโดยเด็ดขาดไม่ต้องกลับมาตายใหม่อีกแล้วนะ อันนี้พระองค์ทรง อ่านโยมฟังต่อไปก็แล้วกันนะ อัตถะของคำว่ามรณะเป็นทุกข์เนี่ย อันหนึ่งพึงทราบวินิจฉัยในคำว่า พึงทราบอัตแห่งมรณะเป็นทุกข์ ต่อไป แม้มรณะ นี้ ตัวเองก็ไม่เป็นทุกข์แต่พระองค์ตรัสว่าชื่อว่าเป็นทุกข์เพราะเป็นวัตถุ ที่ตั้งแห่งทุกข์ เพราะเวทนามีในสรีระ แม้เกิด ในที่สุด แห่งความตายจะเผาสรีระเหมือนคบหญ้าติดไฟ ที่ถือไว้ทวนลม ในเวลาที่นิมิต แห่งนรกเป็นต้นปรากฏ โทมนัสรุนแรงย่อมเกิดขึ้น อันนี้ท่านก็บอกว่าที่จริงแล้วความตาย ตัวเองไม่ได้เป็นทุกข์หรอกแต่ว่าเป็นที่ตั้งนะ เป็นที่ตั้งของความทุกข์นะเพราะว่าจะมีเวทนา ที่รุนแรงบ้างในเวลาเกิดความตายเนี่ยอะไรเป็นต้นเนี่ยคือเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์โทมนัสใจเพราะไม่อยากจะตายโยม พึงทราบว่ามรณะเป็นทุกข์โดยเป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์แม้ทั้งสองนี้ ด้วยประการฉะนี้อีกอย่างหนึ่งเพราะความตายนี้ เป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์ใจ ของคนใกล้ตายที่เป็นคนลามกซึ่งเห็นนิมิต มีกรรมอันลามกเป็นต้นอยู่โดยลำดับ สำหรับคนดีผู้ไม่สามารถข่มความพลัดพรากจากวัตถุอันเป็นที่รัก คือสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักนะ คนดีนี่ก็ไม่อยากจะจากไปนะไม่อยากตายจาก ลูกหลานไป แม้ทุกข์ซึ่ง เกิดในสรีระ มีโรคลม อันตัดข้อต่อและเส้นเอ็นเป็นต้นซึ่งข่มไม่ได้นะเวทนาเกิดขณะใกล้ตายแก้ไขไม่ได้ที่มีแก่เราสัตว์ทั้งปวงที่กำลังถูกโรคเสียดแทงเป็นธรรมดาโดยไม่แปลกกันนี้ฉะนั้นมรณะ นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเป็นทุกข์เหมือนกันนะ ความตายก็เป็นทุกข์ ตรงนี้ก็คงจะพอสมควรนะโยมสำหรับ มรณะเป็นทุกข์โยม ต่อมามาดูโสกะเป็นทุกข์นะโยมนะ ในบทว่าโสกะเป็นทุกข์เนี่ย ท่านก็อธิบายขยายละเอียดมาก คือประสบกับ ความเสื่อม ต่างๆมากมายอันเป็นเหตุให้เกิดความโศกนะ บทว่าปุถทัสสะของผู้ที่ถูกกระทบได้แก่ของบุคคลผู้อันความเสื่อมท่วมทับแล้วครอบงำแล้วคือประกอบพร้อมแล้วแม้ในกรรมที่เหลือก็ในนี้แหละ แต่ความแปลกกันมีดังนี้ ความเสื่อมแห่งโภคะทั้งหลายชื่อว่าโภคะพยสนะอธิบายว่าความสิ้นโภคะความพินาศแห่งโภคะ ด้วยอำนาจแห่งภัยมีราชภัยและโจรภัยเป็นต้นนะคือทรัพย์สมบัติเสียหายไปว่างั้นเถอะโยมต่อมาโรคพยสนะ เป็นโรคมากมายโยมบางทีเรา มีกำลังวังชาแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์อยู่พอดีเป็นโรคขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นโรค เอดส์โรคมะเร็งโรคปอดโรคหัวใจเนี่ย ก็เป็นทุกข์โยมโศกเศร้าเพราะ โรคมาเบียดเบียนนะ ต่อมา ก็คือว่า ศีลพยัญชนะ ความเสื่อมแห่งศีล อันนี้ก็เป็น ความโศกเศร้าของบุคคลผู้ที่ทุศีลนะเพราะว่าตัวเองศีลไม่ดีก็โศกเศร้าในความทุศีลของตัวเอง ทิฏฐิพยัญชนะความเสื่อมแห่งทิฏฐิ นะ อันนี้ก็เป็นความโศกที่ท่านได้ยกมาขยายตรงนี้ว่าประสบความเสื่อมนะอาตมาจะ ไม่อ่านทุก พยัญชนะทุกตัวอักษรเพราะว่าข้อความจะมีแก้บท หลายบทมากเลยโยมเนี่ย อันนี้คือ บทว่าความโศกนะโยมความโศกเป็นทุกข์เอาสรุปสุดท้ายเลยนะตรงนี้ท่านบอกว่า พึงทราบ โศกนี้ว่าเป็นทุกข์เพราะความเป็นวัตถุ ที่ตั้งแห่งทุกข์ทั้งสองนี้ด้วยประการฉะนี้แล อีกอย่างหนึ่งท่าน สัตตานังหะทยังโสโก สันลังวิยะ วิ ตุชติ ย่อนะโยมนะโศกย่อมเสียดแทงหทัยของเหล่าสัตว์ดุจลูกศร และย่อมแผดเผาอย่างแรงกล้าอีกเหมือนหลาวเหล็ก เผาไฟสังหารอยู่ เพราะโศกนั้นย่อมนำมาพร้อม แม้ซึ่งทุกชนิดต่างๆอันต่างโดยพยาธิชราและมรณะ ฉะนั้นโศกนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเป็นทุกข์แล ต่อมาโยมฟัง ปริเทวะความคร่ำครวญนะโยมนะ ชื่อว่าอาเทวะความร้องไห้เพราะอาจว่า เป็นเหตุให้สัตว์เปล่งเสียงร้องไห้โดยอ้างว่าธิดาของฉันบุตรของฉันดังนี้ชื่อว่าปริเทวะ ความคร่ำครวญเพราะอาจว่าเป็นเหตุให้สัตว์คร่ำครวญถึงธิดาและ บุตรนั้นๆอันนี้ข้อความก็ร้องห่มร้องไห้พิไรลำพัน เพราะว่า เสื่อมเสีย ธิดาก็ดีบุตรก็ดีอะไรเป็นต้นนะโยมนะ การพูดซ้ำซากอาการแห่งการพูดซ้ำซาก ภาวะแห่งกิริยาที่ พิไรร่ำ สภาพพิไรร่ำนี้เรียกว่าปริเทวะโยม นะ ปริเทวะ เป็นทุกข์จริงอยู่บุคคลผู้กำลังคร่ำครวญย่อมเอากำปั้นทุบ ลำตัวของตนได้ ย่อมเอามือ ทั้งสองตีอกขยี้อก ย่อมเอาหัวชนฝาก็ได้เพราะฉะนั้นทุกกายอย่างแรงจึงเกิดแก่เขาได้เขาย่อมคิดเป็นต้นว่า ญาติของเราเท่านี้สิ้นแล้วเสื่อมแล้วตั้งอยู่ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นโทมนัสอย่างแรงจึงเกิดขึ้นแก่เขา พึงทราบปริเทวะว่าเป็นทุกข์โดยความเป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์ทั้งสองแม้ เหล่านี้ด้วย ประการฉะนี้อีกนัยหนึ่งยังโส กะสัลละวิหะโตปริ เทวมาโน บุคคลผู้ถูกลูกศรคือความโศกเสียดแทงแล้วคร่ำครวญอยู่ย่อมประสบทุกข์ใดซึ่งทนไม่ได้ อันเกิด แต่แห้งที่คอริมฝีปาก พื้นเพดานอย่างยิ่งเหลือประมาณด้วยทุกข์นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึง ตรัสปริเทวะ คือความคร่ำครวญว่าเป็นทุกข์แล ความคร่ำครวญบ่นเพ้อนะโยมนะ ต่อมาโยมฟัง ว่าด้วยทุกข์ เป็นทุกข์เป็นต้นทุกข์ในนี้หมายถึงทุกข์กายนะโยมนะทุกข์กายจริงๆเลยโยมเจ็บปวดรวดร้าวว่างั้นเถอะนะ ตรงนี้ท่านบอกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นทุกข์เพราะตัวเองเป็นทุกข์ด้วยเป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์ทางกายและทางจิตด้วยจึงอยู่เมื่อบุคคลประสบทุกข์โดยทุกข์คือการถูกตัดมือตัดเท้า และถูกตัดหูซึ่งนอนวางกระเบื้อง เก่าไว้ข้างหน้าขออาหาร ในศาลาของคนอนาถาเมื่อมีหมู่หนอน ออกจากแผลทั้งหลายทุกกายเหลือกำลังย่อมเกิดขึ้น อันนี้ก็รวมถึงพยาธิ ต่างๆนะโยมเช่นคนเป็นโรคเอดส์ มีแผล เต็มตัวโรค อะไรต่างๆที่เขาเป็นกันนะในโรงพยาบาลนะล้วนแต่อยู่ในกลุ่มของทุกกายทั้งหมดเลยโยมนะทุกกาย ที่ญาติโยมฟังมาประสบอุบัติเหตุอะไรเป็นต้นเนี่ย นะถูกทรมานเป็นต้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มของทุกกายนะ เมื่อมีหมู่หนอนออกจากแผลทั้งหลายทุกกายเหลือกำลังย่อมเกิดขึ้นโทมนัสรุนแรงก็ย่อมเกิดความเสียใจ เศร้าใจก็ย่อมเกิดเพราะว่าทุกขเวทนาเบียดเบียนร่างกายเพราะเห็นมหาชนผู้มีเสื้อผ้าย้อมด้วยสีต่างๆประดับได้ตามชอบใจเล่นงานนักษัตริย์อยู่คือตัวเองน่ะ เล่นไม่ได้แต่งตัวไม่ได้เพราะถูก ทุกขเวทนาทางกายเบียดเบียนก็เสียอกเสียใจนะ พึงทราบความที่ทุกข์เป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์แม้ทั้งสองอย่างนี้ก่อนอีกอย่างหนึ่งเพราะทุกข์ ทางกายนี้ย่อมบีบคั้น และย่อมให้เกิดทุกข์ทางใจอย่างยิ่งฉะนั้นคำว่าเป็นทุกข์จึง มีโดยความต่างกันคือทุกข์กายกับทุกข์ใจนะ อันหนึ่งบุคคลผู้เพียบด้วยทุกข์ทางใจย่อมสยายผมย่อมขยี้อกย่อมกลิ้งเกลือกไปมาย่อมโดดเหว ย่อมนำสัตรามาย่อมเคี้ยวยาพิษย่อมเอาเชือกแขวนคอย่อมเข้าไปสู่กองไฟ เป็นผู้มีความเดือดร้อนโดยประการนั้นๆเป็นผู้มีจิตรุ่มร้อนย่อม คิดเรื่องวิปริตนั้นที่ว่าทุกข์กายกับ ทุกข์ใจเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะโยม อีกอย่างหนึ่งโทมนัส ย่อมบีบคั้นจิตและย่อมนำความบีบคั้น มาแก่ร่างกายคือเสียใจแล้วก็ทรมานร่างกายตัวเองนะ ฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึงกล่าวแม้โทมนัสว่าเป็นทุกข์เพราะความเสียใจนั้นแหล เรียกว่า ทุกข์โทมนัสแล้วก็อุปายาสโยม อุปายาสท่านบอกว่า เป็นชื่อของความลำบากจิตที่เป็นไปโดยอาการที่ตกใจและเศร้าใจแค้นใจขุ่นแค้น แค้น ภาวะแห่งบุคคลผู้ขุ่นแค้นนะโยม เรียกว่า อุปายาสนะ ตรงนี้ท่านขยายว่าอย่างไรเนี่ย จึงอยู่เมื่อบุคคลถูกพระราชากลิ้ว ถอดยศ มีบุตรและพี่ชายน้องชาย ถูกประหารตัวเองเล่าก็ถูกสั่งฆ่า ก็จะเข้าไปสู่ดงเพราะความกลัว หลบหลีกแล้ว ถึงความเป็นผู้เศร้าใจอย่างใหญ่หลวง ย่อมเกิดทุกข์กายมีกำลังเพราะยืนเป็นทุกข์นอนเป็นทุกข์นั่งเป็นทุกข์เมื่อคิดอยู่ว่าพวกญาติของเราเท่านี้ โภคทรัพย์เท่านี้ชิบหายแล้วดังนี้โทมนัส ที่มีกำลังก็ย่อมเกิดขึ้น พึงทราบว่าอุปายาสเป็นทุกข์เพราะเป็นวัตถุ ที่ตั้งแห่งทุกข์เหล่านี้ แม้ทั้งสองด้วยประการฉะนี้ อีกอย่างหนึ่งอุปายาสย่อมยังทุกข์มีประมาณยิ่งอันใดให้เกิดขึ้นเพราะการเผาจิตและทำกายให้เศร้าหมอง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอุปายาสว่าทุกข์เพราะ ทุกข์นั้นแล โยมเนาะ ต่อมา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขนะ ประสบ กับสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์นะโยม ตรงนี้อธิบายไว้ว่าอย่างไรนี่ ท่านบอกว่าอนิฏฐานี้เป็นชื่อของอารมณ์ที่ไม่ชอบใจอันไม่พึงแสวงหา คือไม่อยากพบไม่อยากเจอนะ แต่ด้านไปพบไปเจอเข้าก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เหมือนกัน ตรงนี้ท่านขยายไว้อย่างไรนี่ละเอียดมากโยม โยมลองฟังดูนะ คำว่ารูปเป็นต้นเป็นคำขยายความ สภาวะ ของธรรมเหล่านั้นบุคคลเหล่าใดย่อมใคร่ คือย่อมปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เพราะเหตุนั้นบุคคลเหล่านั้นชื่อว่าอนัตถกามาผู้มุ่งก่อความพินาศคือ สิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่เราไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอนะโยมนะ บุคคลเหล่าใดย่อมใคร่ คือย่อมปรารถนาสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลให้แก่เรานะเพราะเหตุนั้น บุคคลเหล่านั้นจึงชื่อว่าอหิตกามาผู้มุ่ง ทำลายประโยชน์เกื้อกูลข้อความก็คล้ายๆกันนะโยมนะ อันนี้คือว่าประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์โยมอาตมาคงจะไม่ต้องอ่านโดยละเอียดเพราะว่าข้อความจะ มีขยายศัพท์พระความเยอะมากเลยเอาสรุปเลยตอนนี้ก็แล้วกันนะโยมนะ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า เพราะ เห็นสัตว์อันไม่เป็นที่รักจึงเป็นทุกข์ ที่ใจก่อนทีเดียว และการเกิดทุกข์ด้วยความพยายามของสัตว์อันไม่เป็นที่รักนั้นในกาย ตอนแรกทุกข์ใจก่อนที่ได้เห็นนะ พอเขามาทำสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ให้ความทุกข์กายก็เกิดขึ้นแก่เราเพราะเราไปประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเพราะฉะนั้น พึงทราบการสมาคมกับสัตว์ อันไม่เป็นที่รักนั้นว่า พระมหาฤาษีตรัสว่าเป็นทุกข์เพราะเป็นวัตถุ ที่ตั้งแม้แห่งทุกข์ทั้งสอง ในโลกนี้แลนะพระมหาฤาษีก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองโยมนะ โยมฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะไม่จบนะเนี่ยเรื่องของทุกขอริยสัจเนี่ย ยังมีประโยคอีก คือว่า ปิยหิวิปโยโคทุกโขนะ พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์โยมเหลือ3ประโยค3คำนะเดี๋ยวโยมมาฟังวันต่อไปก็แล้วกันเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะอาตมาภาพพระปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร